พานะครับ อำเภอเทพากลุ่มแรกครับ ระดับ4ดาวทั้ง3นะครับ เป็นผ้าขาวม้านะครับ ผ้าทอยกดอกลายขอ สีธรรมชาตินะครับจำนวน3ผลิตภัณฑ์ ถัดไปนะครับก็ช่อขิงนะครับอำเภอเทพาระดับ4ดาว กลุ่มถัดดาวผ้าพิมพ์ ผ้าบาติก handmade 4ดาว และผ้ามัดย้อม4ดาวครับ กลุ่มต่อไปครับ กลุ่มแม่บ้านสบายอยครับจำนวน2ผลิตภัณฑ์นะครับ จะเป็นกาแฟคั่วเม็ด3ดาว แล้วก็กาแฟคั่วบด4ดาวครับ คือกาแฟบดพร้อมชงนะครับ อำเภอระโนดนะครับ กลุ่มแรกครับ เป็นวิสาหกิจชุมชนระโนดกล้วยหอมนะครับ เป็นกล้วยหอมทองปลอดสารพิษ ระดับ3ดาวนะครับ เป็นปูนปั้นโนราคลองแดน แล้วก็ปูนปั้นพรานบุญนะครับจากระดับ3ดาว ต่อไปนะครับ กลุ่มโหนดศิลป์นะครับ จำนวน3ผลิตภัณฑ์ ยอดใบตาลนะครับ งานประดิษฐ์จากใบตาลนะครับ พร้อมกรอบรูป สุภาพบุรุษนะครับ ผู้ชายจำนวน1ผลิตภัณฑ์3ดาวนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เป็นอำเภอรัตภูมินะครับ กลุ่มน้ำพริกแม่ผิวนะครับ1,000จำนวน3ผลิตภัณฑ์นะครับไวน์มังคุดไวน์องุ่นและไวน์สมุนไพร กลุ่มต่อไปนะครับ กลุ่มสัมมาชีพ ต่อไปครับ กลุ่มนาข้าวอินทรีย์บ้านโคหาในนะครับจำนวน1ผลิตภัณฑ์ ระดับสีดาวนะครับ ก็จะเป็น ข้าวสบายแสนโคหาใต้นะครับ ถัดไป5ดาว2ผลิตภัณฑ์4ดาว1ผลิตภัณฑ์นะครับ ถัดไปครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครื่องดาวทั้ง3ครับ
สามมั้งสามตัวเนี่ยสามรางวัลได้5ดาวแล้วคงจะรักษา ไว้ให้ดีที่สุด จำเป็นสำหรับบางคนจำเป็นสำหรับบางคนนะครับมันก็ ยอดขาย
กดไลค์ครับหนึ่งภาพครับกดไลค์
ไม่หัวไม่โค้งก่อนสุดยอด
พร้อมนะคะ หนึ่งสอง